แย่แล้วกองทัพทหารเหลียวเดินทัพมาที่นี่แล้ว
หรือว่าตงเอ๋อทำงานผิดพลาดถ่ายทอดคำสั่งของข้าจงหาวิธียุติการรบ
ครับ
บอกมาเจ้าเป็นใครทำไมแปลงผมเป็นปลายซื่อจริง มาจู่โจมข้า
อย่าขยับ เจ้าขยับนิดเดียว เนื้อของเจ้าจะถูกแล่ออกหนึ่งนิ้ว